เรื่องเล่าที่หายไป ตำนานหลอนสะพานห้วยตอง จังหวัดเพชรบูรณ์ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนได้มีข่าวดังสะเทือนขวัญไปทั่วออนไลน์ เมื่อมีรถทัวร์โดยสารประจำทางสายขอนแก่นเชียงรายคันหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุ เสียหลักพลิกคว่ำและตกลงไปใต้สะพานห้วยตอง ส่งผลให้คนขับและผู้โดยสารเสียชีวิตเกือบทั้งหมด โดยหลังจากนั้นก็มักจะมีคนพบเจอเรื่องราวความหลอนอยู่บ่อยครั้ง ดังเช่นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง เมื่อเขาได้ขับรถไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์และระหว่างเดินทางกลับ พวกเขาก็ได้แวะพักรถที่สะพานดังกล่าวและพากันถ่ายรูปครอบครัวกับสะพานห้วยตองไว้เป็นที่ระลึก แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านพวกเขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะในภาพถ่ายปรากฏร่างคนแต่งกายชุดสีขาวยืนแอบอยู่บนเสาตอม่อสะพาน ทางครอบครัวได้มีการลงตามโซเชียลต่างๆ จนเป็นที่โด่งดัง ซึ่งตามหลักการแล้วก็ไม่น่าจะมีใครไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ จนกระทั่งรุ่งเช้า พวกเขาก็พากันไปถวายสังฆทานที่วัด เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ณบริเวณแห่งนั้น แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยได้ยินเรื่องอะไรมาบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ